สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องรถไถฟอร์ดสายลั่นทุ่งครับ วันนี้มาทำนาปรังครับ เพิ่งหว่านได้ 2 วันครับ วันนี้วันที่2ก็เลยมาปล่อยน้ำครับ มันก็กำลังแตก หน่อนะครับข้าว เพราะว่าข้าวนี้ก็มาแล้วครับ ก็ทำนาปรังก็ แนะนำให้ตีเทือกตีน้ำดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกิดเร็วครับข้าว อยู่นี้ทำนาปรังอยู่เขตจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอเมืองครับ เพราะว่าปีนี้ปีแรกลองดูครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็ ที่หายไปนานก็ ไม่ว่างนะครับ ไม่ค่อยว่างไม่ได้ลงคลิป ก็เลยเอาคลิปนาปรังมาฝากครับ ก็เพิ่งทำนาปรังเสร็จนะครับ ก็ใครที่กำลังติดตามชมก็ฝากติดตามชมนะครับ เพราะว่า จะมีคลิปคุณภาพคลิปดีๆ มานำเสนอนะครับ วันนี้ก็มาเปิดน้ำนะครับ มาไล่น้ำออก พอให้ข้าวขึ้นประมาณจัก5 เซนถึง6 เซนก็จะได้ เอาน้ำเข้ากันครับ แล้วก็ จะลองทำการแกล้งข้าวดูครับ ว่าจะทำได้ไหมครับ ท่านใดที่มีความรู้เรื่องการทำนาปรังก็ ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าจะทำยังไงหว่านปุ๋ยแบบไหนเวลาไหน เพราะว่าผมเป็นมือใหม่นะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องนาปรังสักเท่าไหร่ ท่านใดที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วก็ บอกได้นะครับ ผมยินดีทำตามท่านเสมอ แนะนำได้ครับ ตอนนี้ประมาณ7 ไร่นะครับ เพราะว่าไม่กล้าทำเยอะ ไม่เคยทำครับ กลัวขาดทุน เพราะว่าบางท่านบางคนเขาว่าลงทุน เยอะมากครับ ผมก็เลยไม่กล้า เท่าไหร่ ก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากัน ถ้ามันทำได้ผล เพราะว่า เผื่อรู้วิธีการทำ ตอนนี้ข้าวก็กำลังแตกนะครับ ครับกำลังแตกยอดครับ แตกน้อยๆครับ นี่วันที่2ครับ เห็นไหมครับนี่ครับหน่อข้าวกำลังออกครับ พันธุ์ข้าวที่ผมหว่านนี่เป็นพันธุ์กข79นะครับ ก็คอยดูครับว่าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณครับ